ครับกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อในช่วงที่ 3 นะครับ ถ้ายังจำกันได้นะครับ เมื่อสักประมาณสัก 2 ปีก่อนเห็นจะได้นะครับ
ค่ะ
รัฐควีนสแลนด์ของประเทศ AUSTRALIA สร้างความฮือฮานะครับ ด้วยการประกาศรับสมัครคนทำงานนะครับ เขาบอกว่าเป็นงานที่ดีที่สุดในโลก นั่นก็คือการดูแลสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
ค่ะ
ตามแถบโกลด์โคสต์นะครับ รวมไปถึงGreat Barrier Reef หรือว่าแหล่งปะการังที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
ค่ะ
งานนี้ทำเพียง 6 เดือนเท่านั้นเองนะครับ แต่ได้ค่าตอบแทนสูงถึง 4 ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งตอนนั้นก็มีคนสนใจแห่กันไปสมัครเป็นจำนวนมากเลยนะครับ
ค่ะล่าสุดค่ะรัฐควีนสแลนด์ก็มีแผนโปรโมทการท่องเที่ยวค่ะโดยใช้ไอเดียคล้ายๆของเดิมคือเปิดโอกาสให้ผู้เข้าแข่งขันนะคะที่สนใจจากทั่วโลกเลย
ครับ
ลงสมัครแข่งขันเพื่อทำกิจกรรมสนุกๆในรัฐเป็นเวลา 10 วันเต็มค่ะ
ครับ
โดยมีข้อแม้ว่าผู้ที่สมัครเนี่ยจะต้องเป็นพนักงานบริษัทโดยที่เขาจะต้องบรรยายถึงสรรพคุณของบริษัทนะคะ
ครับ
ว่าเลิศเลอ perfect แค่ไหน
ครับ
แล้วก็การได้มาท่องเที่ยวที่รัฐควีนสแลนด์นี่สนุกสนานแค่ไหนค่ะใครที่ตอบคำถามได้โดนใจกรรมการที่สุดก็จะได้รางวัลเป็นทริปท่องเที่ยวมูลค่ากว่า 30 ล้านบาทเลยค่ะเรื่องนี้น่าสนใจแค่ไหนไปติดตามกันค่ะ
เชิญครับ รายการประเภทเกมโชว์ที่ชาว AUSTRALIA ให้ความสนใจและก็ติดตามชมมากที่สุดรายการหนึ่งในชั่วโมงนี้ ก็คือรายการ Million Dollar Memo นะครับ ที่นำเอาผู้แข่งขัน 20 คน ที่ผ่านการคัดเลือกมาจากทั่วโลกหลายหมื่นคนนี้นะครับ มาท่องเที่ยวแล้วก็ทำกิจกรรมที่ทางผู้จัดกำหนดไว้เป็นเวลานาน 10 วันเต็ม โดยแต่ละกิจกรรมก็จะเต็มไปด้วยความสนุกสนาน เช่นลงไปเล่นกับปลาโลมา หรือว่านกเพนกวินในน้ำขับขี่รถจักรยานยนต์ฮาร์เลย์เดวิดสันนะครับ หรือแม้แต่การค้างแรมริมหาดอย่างมีความสุขครับ
ฟังดูก็ไม่เห็นว่าจะเป็นการแข่งขันอะไรค่ะ เพราะทุกกิจกรรมไม่ต่างกับการท่องเที่ยวพักผ่อนที่แสนสบาย แต่ข้อบังคับของการแข่งขันก็คือ ทุกคนจะต้องใช้เวลาอธิบายถึงบริษัทที่ตัวเองทำงานอยู่ ว่าเป็นบริษัทที่สุดยอดและน่าทำงานมากแค่ไหนค่ะ และข้อแม้ที่ 2 ก็คือ จะต้องอธิบายให้ผู้ชมเชื่อได้ว่ารัฐควีนสแลนด์และเขตโกลด์โคสต์คือแหล่งท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในโลกค่ะ และทุกคนควรจะเดินทางมาสัมผัสอย่างน้อยสักครั้งในชีวิตโดยผู้แข่งขันทั้ง 20 คนมีเวลา 10 วันที่จะชนะใจกรรมการ และคนที่ชนะเลิศก็จะได้รางวัลเป็นทริปท่องเที่ยวรัฐควีนสแลนด์มูลค่า 1 ล้านเหรียญ AUSTRALIA หรือเกือบ 30 ล้านบาทค่ะ เรียกว่าสามารถพาคนเกือบทั้งบริษัทไปเที่ยวได้เลย
การแข่งขันนี้ผู้สมัครจะต้องเป็นพนักงานของบริษัทนะครับ ซึ่งจะเป็นบริษัทใดจากประเทศไหนก็ได้ โดยทางผู้บริหารของบริษัทต้นสังกัดจะเป็นผู้รับรอง จากนั้นก็ต้องผ่านการคัดเลือกจนเหลือผู้แข่งขันรอบสุดท้ายรวม 20 คน ก่อนจะเข้าแข่งขันชิงชัยกันในรอบสุดท้าย ซึ่งจะมีการตัดสินแล้วก็ประกาศผลผู้ชนะเลิศในวันที่ 1 กันยายนที่จะถึงนี้แหละครับ
ค่ะก็เป็นการโฆษณาการท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะคะเพราะผู้เข้าแข่งขันเนี่ยมาจากทั่วโลกพอแข่งขันเสร็จก็จะได้มีโอกาสกลับไปเล่าให้ที่บ้านฟังค่ะ
อืมครับ
แล้วอีกอย่างสื่อมวลชนอย่างเราก็จะได้ทำข่าวที่น่าสนใจด้วยค่ะ
ใช่ครับ อย่างในบ้านเราผมว่าถ้าจัดการแข่งขันแบบนี้ผมว่าก็ไม่เลวนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องตั้งรางวัลให้สูงอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าบ้านเรานี่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามเยอะแยะอยู่แล้ว ใครๆก็อยากจะมาเที่ยวอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องต่อไปเลยค่ะ การแข่งขันที่ชาว LATVIA รอคอยนะคะ ก็คือการแข่งขันเรือประดิษฐ์ที่ทำจากกล่องนมค่ะ ที่เขาจัดเป็นประจำทุกปี และปีนี้ก็เป็นปีที่
ครับ
9 แล้วค่ะ
อืมครับ
แล้วก็ได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากจำนวนผู้เข้าแข่งขันค่ะเพิ่มขึ้นทุกปี แล้วก็กติกาการแข่งขันเนี่ยก็ยากขึ้นด้วยค่ะ เพื่อเป็นการท้าทายผู้เข้าแข่งขันนั่นเองค่ะ
อืมครับในบรรดาทีมที่เข้าแข่งขันนะครับหลายทีมเนี่ยก็สร้างเรือกันอย่างเอาเป็นเอาตายเลยนะครับหวังที่จะได้รับชัยชนะนะครับแต่บางทีมเนี่ยก็สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับสร้างมาเป็นสีสันเป็นเรือรูปร่างแปลกๆบ้างเป็นวัวก็ยังมีเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่สนใจว่าตัวเองจะชนะหรือแพ้ขอให้สนุกก็พอนะครับจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ
ค่ะ การแข่งขันเรือจากกล่องนมเรียกว่าเป็นการแข่งขันที่เป็นธรรมเนียมของชาว LATVIA ไปแล้วก็ว่าได้ค่ะ เพราะงานนี้มีคนให้ความสนใจอย่างล้นหลาม ซึ่งปีนี้มีผู้เข้าร่วมประกวดถึง 36 ทีม และพวกเขาใช้กล่องนมเปล่าถึง 45,000 กล่องด้วยกันค่ะ สำหรับกติกาในการแข่งปีนี้ก็คือ เรือจะต้องมีน้ำหนักประมาณ 800 กรัม จะกว้างแค่ไหนหรือว่าจะใช้คนพายกี่คนก็ได้ค่ะ ที่สำคัญต้องบังคับโดยคนเท่านั้นห้ามใช้เครื่องจักรใดๆค่ะ
สำหรับเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะครับก็ไม่จำกัดนะครับยิ่งแปลกเท่าไหร่ก็ยิ่งดีแต่ต้องลอยอยู่ได้จนถึงเส้นชัยระยะทางในการแข่งขันก็ประมาณ 50 เมตรซึ่งน้อยกว่าปีที่แล้วแต่การแข่งขันปีนี้ยากขึ้นเพราะผู้เข้าแข่งขันต้องเผชิญกับลมที่แรงมากนะครับจนผู้พายเรือเนี่ยถึงกับต้องกระโดดลงไปในน้ำเพื่อพาเรือให้ไปถึงเส้นชัยให้เร็วขึ้นครับ
ผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งบอกว่าปีนี้ลมแรงจริงๆค่ะ ถ้าเขาพายอย่างเดียวเนี่ยคงจะแล่นไปไหนไม่ได้แน่นอน เขาจึงต้องกระโดดลงน้ำไปลากเรือ แต่สำหรับผู้เข้าแข่งขันบางคนค่ะไม่ได้มาเพื่อจะชนะ พวกเขามาเพื่อที่จะโชว์เรือของเขาแล้วก็เพื่อสนุกสนานค่ะ ซึ่งปีนี้มีเรือรูปร่างต่างๆ เช่นกล่องนมที่ทำเป็นเตียงนอน วัวหรือแม้แต่สระว่ายน้ำค่ะ งานนี้เรียกทั้งสีสันและเสียงหัวเราะจากผู้ร่วมงานตลอดตั้งแต่เริ่มจนจบการแข่งขันค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นมีความคิดสร้างสรรค์ดีนะครับเอาของเหลือใช้มาสร้างของสวยๆงามๆให้เราได้สนุกสนานกันนะครับ
ค่ะ ค่ะความจริงบ้านเราก็มีแม่น้ำเยอะนะคะ แต่ไม่มีการแข่งขันอย่างนี้ค่ะ แต่ก็ยังมีคนนะคะ รู้จักประดิษฐ์เอากล่องนมมาทำเป็นหลังคาบ้านค่ะ
ใช่ครับเอาละครับหมดเวลานะครับสำหรับเกาะกระแสโลกวันนี้นะครับท้ายรายการวันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูเทศกาล Notting Hill นะครับที่ประเทศอังกฤษ
ค่ะ
ซึ่งหลายคนก็คงรู้จักจากภาพยนตร์นะครับเทศกาลนี้ออกจะแปลกนิดนึงนะครับแทนที่จะเป็นเทศกาลแบบของคนยุโรปกลับเป็นเทศกาลในแบบของชาวแคริบเบียนเพราะว่าต้นตอเนี่ยเกิดขึ้นมาเมื่อสักประมาณ
ค่ะ
40 กว่าปีก่อนเป็นชาวตรินิแดดนะครับที่ไปอพยพไปอาศัยอยู่ในอังกฤษแล้วเขาก็จัดเทศกาลนี้ขึ้นมาเป็นงานคาร์นิวัลนะครับแล้วก็ได้รับความนิยมเรื่อยมาเลยนะครับก็ดูแปลกดีนะครับ
ค่ะ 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 น่าสนใจมากค่ะ และนี่ก็คือเกาะกระแสโลกค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา 14 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ
ครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับคุณชื่นจิตกับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ